ห้วยร่าห้วยไร่ และท่านที่สองก็คือ คุณแอ๊ด คาราบาว ที่มีคลิป แต่กราบเรียนว่าผมร้องเพื่อให้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าคลิปที่มีการพูดนั้น เกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้ง นายกรัฐมนตรีเพียงหนึ่งวันหรือสองวัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการตรวจสอบข้อเท็จจริงและกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า กรณีที่ผมร้องหรือให้ตรวจสอบผู้มีชื่อเสียงนั้นเพราะว่าบุคคลเหล่านี้ได้รับการเชื่อถือ จากพี่น้องประชาชนหรือมีอิทธิพลทางด้านความคิด เพราะฉะนั้นคุณพูดหรือคุณทำอะไรก็ตามถ้าไม่เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายหรือขัดต่อกฎหมายหรืออะไรก็ตามที่ไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามกระบวนการ ของระบอบประชาธิปไตย ไปไม่ว่าในส่วนของสวไม่ว่าของสมาชิก ไม่ว่าครอบครัวหรือไม่ว่าในเรื่องของธุรกิจ หรือไม่ว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆลูกชายของท่าน ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็โดนบูลลี่ โดนกระทำการ ที่ไม่เป็นไปตามกระบวนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ทั้งทั้งที่ ฝ่ายที่กระทำเรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตย สิ่งเหล่านี้ผมนำมาเพื่อที่จะประกอบ ให้กับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เพื่อดำเนินการเป็นไปตามกระบวนการกฎหมายในการตักเตือนในการปราม หรือเรียกมาสอบประเด็นหนึ่งประเด็นใดตามความเหมาะสมแต่ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าไม่มีเจตนาที่จะ ร้องเพื่อดำเนินคดีแก่ผู้หนึ่งผู้ใดแต่ร้องเพื่อสอบหรือปรามในสิ่งที่เกิดขึ้นให้ตรงกับข้อมูลความเป็นจริง ในภาพกว้างในเรื่องของ การปกครองในเรื่องของระบอบประชาธิปไตยในเรื่องของ ที่มาของสสในเรื่องของการเลือกตั้งหรือในเรื่องของอะไรก็ตามที่ไม่เป็นไปตามความเป็นจริงตามระบอบประชาธิปไตย ท่านที่สอง ในเรื่องของการที่นำเอาระบบสถาบันเข้าไปเกี่ยวข้อง อาจจะ มีความเกี่ยวข้องมากน้อยขนาดไหนอย่างไรก็อยู่ที่ทางเจ้าที่ตำรวจ สอบสวนกลางเพื่อโปรดกรุณาพิจารณาดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปทำไมผมร้องที่กองบัญชาการสอบสวนกลาง เพราะว่ากองบัญชาการสอบสวนกลางสามารถดำเนินการตรวจสอบหรือสอบสวนได้ด้วยตัวเองครับ
มันมีข้อหนึ่งที่บอกว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองได้
ถูกต้องครับ ผมก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ ข้าราชการ วิพากษ์วิจารณ์นักการเมือง หรือวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรี แต่การวิพากษ์วิจารณ์นั้นต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ต้องอยู่บนพื้นฐานของกฎหมาย ในหลายประเด็นที่ผมถูกฟ้องอยู่ตอนนี้ เจ็ดคดี ผมก็